ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูแจ็คอีกครั้งในรายวิชาสังคมศึกษา โดยเรื่องที่เราเรียนในวันนี้อยู่ที่บทที่ 3 สิ่งแวดล้อมในชุมชน เรื่องของมลพิษนะครับ เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปเรียนกันเลย ครับมลพิษนะครับมลพิษหมายถึงสภาวะของสิ่งแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากถูกปนเปื้อนด้วยของเสีย และทำให้ไม่เหมาะต่อการนำมาใช้ประโยชน์ มลพิษมีทั้งหมดอยู่ 2 ประเภท คือ ประเภทที่ 1 เรียกว่ามลพิษที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เช่นฝุ่นละอองและควันที่เกิดจากไฟป่า น้ำเสียที่เกิดจากการเน่าเปื่อยของพืช มลพิษประเภทที่ 2 เรียกว่ามลพิษที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของมนุษย์ เช่น การทิ้งขยะหรือน้ำเสียจากที่พักอาศัยลงสู่แหล่งน้ำ การลักลอบทิ้งสารเคมีจากโรงงานอุตสาหกรรม การใช้สารเคมีที่มากเกินไปของเกษตรกรทำให้ดินปนเปื้อนด้วยสารพิษ ครับโดยวันนี้เราจะมาพูดถึงมลพิษที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์หรือคนนะครับ มลพิษแรกเราเรียกว่ามลพิษทางดิน มลพิษทางดินก็คือดินที่มีสารพิษหรือสิ่งเจือปนมากเกินขีดจำกัดทำให้คุณภาพของดินเสื่อมโทรมลง จนก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม สาเหตุการเกิดมลพิษทางดินก็คือการปนเปื้อนสารเคมีจากโรงงานอุตสาหกรรม การทิ้งขยะที่มีสารเคมีลงดิน การใช้สารเคมีในการเพาะปลูกที่มากจนเกินไป ผลกระทบจากการที่ดินเกิดมลพิษก็คือร่างกายของมนุษย์ได้รับสารพิษทางอ้อม จากการบริโภคพืชผักที่ปลูกในดินที่มีการสะสมของสารพิษ สัตว์ได้รับอันตรายจากการขุดคุ้ยหาอาหาร หรืออยู่อาศัยในดินที่มีสารปนเปื้อนเคมี พืชที่เจริญเติบโตไม่เต็มที่เพราะดินปนเปื้อนสารเคมีนะครับ ต่อไปมลพิษทางน้ำมลพิษทางน้ำก็คือน้ำที่มีการ เสื่อมโทรมนะครับ มีคุณภาพที่เสื่อมโทรมมีสิ่งสกปรกหรือสารพิษปนอยู่ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทำให้ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ สาเหตุจากการเกิดมลพิษทางน้ำก็ได้แก่การทิ้งน้ำเสียจากแหล่งต่างๆ เช่นบ้านเรือน โรงงานอุตสาหกรรม ลงแหล่งน้ำ การปนเปื้อนสารเคมี เช่นการทิ้งน้ำมันหล่อลื่น แล้วใช้ลงในแหล่งน้ำนะครับ ผลกระทบที่เกิดจากมลพิษทางน้ำก็คือขาดแหล่งน้ำสะอาดในการใช้อุปโภคและบริโภค เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค สัตว์น้ำลดลงเพราะแพร่พันธุ์ได้น้อยหรือตายไปเนื่องจากสภาพน้ำไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย มลพิษประเภทที่3เรียกว่ามลพิษทางอากาศนะครับ มลพิษทางอากาศก็คือ สภาพของอากาศที่มีของเสียเจือปน อยู่ในปริมาณที่สูงกว่าระดับปกติเป็นเวลานานก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ พืชและสิ่งแวดล้อม โดยสาเหตุที่เกิดมลพิษทางอากาศ ก็คือจากยานพาหนะที่ใช้น้ำมันนะครับ โดยเฉพาะรถยนต์ซึ่งปล่อยแก๊สพิษชนิดต่างๆ เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสู่อากาศ จากโรงงานอุตสาหกรรม หรือจะเป็นการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ผลกระทบที่เกิดจากมลพิษทางอากาศก็คือมีผลต่อสุขภาพของคนทำให้เป็นโรคปอด ระบบทางเดินหายใจ โรคภูมิแพ้ บดบังแสงสว่าง เป็นต้น มลพิษประเภทที่ 4 เรียกว่ามลพิษทางเสียงนะครับ มลพิษทางเสียงก็คือเสียงที่มีความดังเกินระดับที่กำหนด จนเป็นอันตรายต่อสุขภาพและก่อให้เกิดความรำคาญ สาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียงก็ได้แก่จากยานพาหนะ นะครับ จากเครื่องขยายเสียง หรือจะเป็นเครื่องจักรในการก่อสร้างต่างๆ รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรม ผลกระทบจากการที่เกิดมลพิษทางเสียงก็คือมีผลต่อสุขภาพ มีอันตรายต่อประสาทหู อาจทำให้หูหนวกได้ หรือทำให้เกิดความรำคาญ รบกวนการสื่อสารที่ต้องใช้เสียง ทำให้เกิดความเครียด วิตกกังวล นอนไม่หลับ เสียสุขภาพจิต ทีนี้เรามาดูผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชน จำนวนประชากรในชุมชนที่เพิ่มขึ้นทำให้ความต้องการสิ่งต่างๆมีมากขึ้น จึงมีการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้มากขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้การพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้า มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ล้วนส่งผลให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ด้วยเหตุที่สิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยหลักที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เมื่อสิ่งแวดล้อมในชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คนในชุมชน ซึ่งสรุปได้ดังนี้ ผลกระทบอันแรกนะครับ เรียกว่าสุขภาพอนามัย หากสิ่งแวดล้อมในชุมชนเสื่อมโทรมลงมีมลพิษมากขึ้น ทั้งมลพิษทางดิน มลพิษทางน้ำ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางเสียง โดยเฉพาะชุมชนที่ตั้งอยู่ในเมืองใหญ่ ก็อาจทำให้ผู้คนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมดังกล่าวเกิดการเจ็บป่วยสุขภาพไม่แข็งแรง ผลกระทบนะครับ ด้านที่ 2 ก็คือด้านการประกอบอาชีพ สิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมลงย่อมส่งผลกระทบทำให้การประกอบอาชีพต่างๆนะครับ มีต้นทุนมากขึ้น ผู้คนนะครับไปทำอาชีพใหม่หรือไปทำงานในท้องถิ่นอื่นๆ ผลกระทบด้านที่3นะครับ ก็คือในเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปทรัพยากรธรรมชาติที่ลดลง แหล่งงานมีน้อย ขาดแคลนอาหาร ผลักดันให้ผู้คน ย้ายถิ่นออกไปยังชุมชนอื่นที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่า ผลกระทบด้านที่ 4 ก็คือด้านวิถีชีวิต เมื่อทรัพยากรธรรมชาติขาดแคลนย่อมนำไปสู่การแข่งแย่งการใช้ทรัพยากรจนอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง ส่งผลให้ผู้คนใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่ บุคคลวัยทำงานมักออกไปทำงานต่างถิ่นเพื่อหารายได้ สมาชิกส่วนใหญ่ในชุมชนจึงเหลือแต่เด็กกับผู้ใหญ่ ทีนี้เราก็เห็นแล้วนะครับ ผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม ดังนั้นนะครับ มนุษย์ซึ่งจะต้องจำเป็นพึ่งพาอาศัยสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิต แต่ในขณะเดียวกันนั้น มนุษย์ก็มีส่วนทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดมลพิษ ทำให้เกิดผลเสียต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตต่างๆ ดังนั้นเราทุกคนจึงต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้อยู่ในสภาพดี มีความเป็นธรรมชาติน่าอยู่อาศัยและสามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะครับ ครับเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วสามารถทำใบงานที่ 9 ต่อได้เลยนะครับโดยให้นักเรียนนะครับทำใบงานที่ 9 โดยให้นักเรียนเลือก รูปนะครับ มาเพียง 1 รูปนะครับ จากทั้งหมด 4 รูปภาพนะครับ รูปภาพที่ 1 ก็คือมลพิษทางดิน รูปภาพที่ 2 คือมลพิษทางน้ำรูปภาพที่ 3 คือมลพิษทางอากาศ และรูปภาพที่ 4 คือมลพิษทางเสียง เมื่อนักเรียนเลือกรูปภาพมาแล้วก็ให้บอกด้วยว่าเป็นภาพเกี่ยวกับมลพิษเรื่องของอะไร ข้อที่2นะครับสาเหตุที่เกิดมลพิษนะครับ จากภาพที่นักเรียนเลือกมานะครับ และข้อที่ 3 ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการ เกิดมลพิษดังกล่าวนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมทำงานตามที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จนะครับจบชั่วโมงแล้ววันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ